ฮ่าฮ่าผมรู้ทุกคนกำลังรอสิ่งนี้อยู่ ผมก็พยายามเร่งอัดให้แล้วนะ งั้นคลิปนี้ผมขอสัก 10,000 วิวละกัน สวัสดีคนดูที่น่ารักด้วยครับ วันนี้ก็มาถึง Minecraft เอาชีวิตรอด 100 วัน EP ที่ 3 กันแล้ว เป็นไงเป็นไง เบื่อกันบ้างยัง ถ้ายังไม่เบื่อ งั้นไปดูคลิปกันเลย ในวันที่ 51 ผมได้ทำการขายบ้านขายรถเพื่อมาซื้อเป็น Ultra Ball ครับ แต่มันกลับไม่ขายครับ มันมีแค่โปเกบอลกับ Great Ball เท่านั้นที่ขาย ภารกิจการเดินทางตามหาโปเกมาที่มีขาย Ultra Ball จึงได้เริ่มต้นขึ้น บินอยู่จนถึงตอนกลางคืน ผมก็ได้มาเจอกับโปเกมอนเซ็นเตอร์แห่งแรกครับ ผมแวะทำการ loot ของในกล่องครับ แต่ว่าในโปเกมาก็ไม่มีขาย Ultra Ball คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็มาลงกับหัวหน้ายิมซะเลย รอบแรกก็แพ้ไปแบบย่อยยับเลยครับ พอมาถึงตอนเช้าการแก้มืออีกครั้งหนึ่งของผมจึงได้เริ่มต้นขึ้น ครั้งนี้ผมได้ตบหัวหน้ายิมคนนี้จนกลายเป็นหมาไปซะเลยล่ะ ไหนคุณหัวหน้ายิมร้องฮงฮงซิตอนที่ผมจะไปเจอลุงเรียน skill เข้า แต่มันไม่ใช่ครับ มันก็แค่คนหน้าเหมือนก็เท่านั้นแหละ ผ่านไปอีกสักพักผมก็ได้มาเจออีกหมู่บ้านหนึ่งครับ แวะ loot ของในโปเกมอนเซ็นเตอร์เหมือนเดิม แต่ว่าโปเกมาร์ทมึงไม่มีขาย Ultra Ball อีกแล้ว มุกเดิมครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกลงกับหัวหน้ายิมครับ ไม่นานนักเจ้ากาดอนก็เกิด ผมก็สอยหัวหน้ายิมคนนี้ได้ทันทีด้วย แต่ผมไม่จับเจ้ากาดอนหรอกนะ ผมแวะมาซื้อแผ่นซีดีซะหน่อย ผมเลือกเป็น TM65 อย่าง Shadow Claw มา พร้อมกับเรียน skill ให้เจ้า Yveltal พร้อมกับโปเกมอนอีกหลายตัว แวะ loot ของที่โปเกมอนเซ็นเตอร์แห่งอื่นด้วยละกัน พอตกกลางคืนผมก็ได้เดินทางมาถึงป่าเห็ดครับ แต่ด้วยความที่ผมไม่มีบอลผมตัดสินใจเดินทางต่อทันที พอตกดึกวันที่ 52 ผมได้เดินทางมาเจอกับหมู่บ้านแห่งใหม่ครับ โชคดีที่หมู่บ้านแห่งนี้มีขาย Ultra Ball แถมยังขายถูกด้วย ผมได้จัดการซื้อมันมาทั้งหมด 111 ลูกด้วยกัน โอ้รวย ในรอบนี้ผมได้เดินทางกลับไปที่ป่าเห็ดครับเพราะคิดว่ามันจะมีโปเกมอนแปลกๆเกิดครับ แต่พอถึงเช้ามันก็ไม่เกิด งั้นไม่หาแม่ง เฮ้ยว่าแต่โปเกมอนตรงนี้มันแปลกๆแฮะ ช่างมันละกัน มี Ultra Ball ขายเท่ากับดีทุกร้านครับ หลังจากที่ผมซื้อเจ้า Ultra Ball เสร็จ ผมยังตัดสินใจไปท้าทายกับหัวหน้ายิมทันทีครับ ถึงหัวหน้ายิมคนนี้จะเก่งแต่สุดท้ายมันก็ไม่คณามือผมสักเท่าไหร่ ซาเชียนตัวเดียวของผมก็เก็บมันไปหมดแล้วล่ะ ในวันที่ 54 ผมได้เดินทางต่อจากเมื่อคืนทันทีครับ ผ่านซาวาน่าผ่าน desert ก่อนที่จะไปหยุดที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ แวะ loot ของในโปเกมอนเซ็นเตอร์นิดหน่อย ก่อนจะเดินทางมาถึงยิมอีกครั้งหนึ่งในตอนกลางคืน และแล้วผมก็โดนเจ้าหัวหน้ายิมคนนี้หลอกซ้ำหลอกซ้อนครับ จนในที่สุดผมก็ได้เข้าใกล้กับหัวหน้ายิมครับ ด้วยความแค้นของผมผมยิงไปลงกับโปเกมอนของหัวหน้ายิมทั้งหมด และหัวหน้ายิมก็ได้เท่ากับ แพ้เป็นหมา ไหนร้องฮงฮงซิหัวหน้ายิมเอ๋ย หลังจากสู้กับหัวหน้ายิมเสร็จ เจ้าไซคอนของผมก็ level up ครับ จึงทำให้ผมได้ skill ใหม่ขึ้นมาเป็น Imprison แต่ว่าผมก็ตัดสินใจที่จะไม่อัพมัน ต่อมาไม่นานนักผมก็ได้เดินทางมาจนถึง Mesa Biome ครับ ผมได้มาเจอกับวิหารอัญเชิญโปเกมอนเทพอย่างเจ้าไฟเยอร์ขึ้นมา เอาถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปไว้ก่อน แวะปา Ultra Ball แห่งพรหมลิขิตใส่เจ้ารันดัมเบอร์ด้วยครับ แต่มันก็จับไม่ติดงั้นก็ช่างแม่งละกัน วิ่งสำรวจโง่ๆไปจนถึงดึก ไม่นานนักเจ้ามาชาโดก็เกิดขึ้น เอาจริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่ามีเทพอะไรเกิด แต่ที่สำคัญอ่ะผมไม่รู้เลยด้วยว่ามาชาโดเกิดที่เมซ่า ไม่เป็นไรดีแล้วแหละ แต่ด้วยความที่ผมชินไม้ชินมือกด skill บ่อยเกินอ่ะ ผมยิ่งเผลอไปกด skill ฆ่ามันเฉยเลยอ่ะ ไม่ ยังโชคดีที่ผมมีเตรียมเครื่อง healer และเครื่อง PC ไว้ติดตัวอยู่ด้วย จึงทำให้ผมวางเจ้า healer และ PC ไว้ได้เลย และผมก็เป็นคนมีดวงซะด้วย ผ่านไปไม่นานเจ้ามาชาโดอีกตัวหนึ่งก็เกิดขึ้น เฮ้ย ผมยังไม่ทันได้นั่งพักเลย ขี่เจ้าอีเวนทัลบินหาอยู่สักพักหนึ่ง ไม่นานนักผมก็ได้เจอเจ้ามาชาโดครับ ดูกี่ทีก็น่ารักว่ะ ผมได้ปาโปเกบอลแสกหน้าเจ้ามาชาโดทันทีเพื่อท้าสู้กับมันครับ พอสู้กับมันไปนานๆเข้าก็เหมือนจะท่าจะไม่ดีครับ ผมตายหมดทีมซะงั้นล่ะ บางทีมันก็โหดไปนะเจ้ามาชาโดเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีเครื่อง healer อยู่ครับ เราสามารถแก้มือมันได้ตลอดเวลาเลยแหละ รอบนี้ผมให้อีเวนทัลไปแก้มือเป็นรอบที่ 3 ครับ ผมปาเจ้าอีเวนทัลออกไปพร้อมกับใช้ท่า Shadow Claw ครับ ผมตีไป2ราวเลือดมันก็เหลือเพียงแค่ 0.9%เท่านั้น และต่อจากนี้เป็นการปาบอลครับ ถึงมันจะค่อนข้างดื้อด้านไปหน่อย ผมใช้เวลา turn แล้ว turn เล่า turn แล้ว turn เล่า เสียโปเกมอนไปหลายตัวทีเดียวเชียว แต่สุดท้ายใน turn ที่ 18 เดือกทรงแล้วมันจะท้อครับ ไม่อยากจะขยับไปไหนแล้วแน่เลยอะครับ มันจึงค่อนข้างจะเชื่อฟัง และในท้ายที่สุดแล้ว มันก็ยอมโดนผมจับแต่โดยดีครับ Yes sir แวะเรียน Shadow Claw ให้เจ้ามาชาโดซะหน่อยครับโอ้ว่าแต่ skill ก็แจ่มเหมือนกันนะเนี่ย ด้วยความที่ตอนแรกผมมาดักจับโอโฮโดยเฉพาะนะครับ แต่ไปมาเจ้ามาชาโดดันเกิดแทนงั้นช่างแม่งแล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาจับ ผมได้บินออกจากเขตเมซ่าทันทีครับ ไม่นานนักผมก็เข้าสู่เขต desert แล้วก็เจอกับหมู่บ้านแห่งใหม่ครับ ผมได้ทำการขาย item ที่ขโมยมาจากโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ พร้อมกับซื้อ Ultra Ball เพิ่ม และมาท้ากับหัวหน้ายิมทันที ถึงยิมค่อนข้างจะหรูอะนะ แต่หัวหน้ายิมก็ค่อนข้างจะกาก อ้าวไหนลองฮงฮงสิ ตบหัวหน้ายิมเขตนี้เสร็จการเดินทางของผมยังได้ดำเนินการต่อทันทีครับ ไม่นานนักผมก็มาเจอกับยิมแห่งใหม่ ซึ่งยิมนี้ก็มีรูปทรงคล้ายๆยิมเก่าครับ แต่หัวหน้ายิมเป็นหัวหน้ายิมคนใหม่ ผมยิ่งเข้าไปท้าสู้กับมันทันที แน่นอนว่าผมก็ต้องตบมันเป็นหมาเหมือนกันครับ แวะเอา item และเข็มกลัดยิมมาเก็บไว้ที่บ้านซะหน่อยครับ เพราะตอนนี้มันค่อนข้างที่จะรกกระเป๋าเลยทีเดียวเชียวฮะ หลังเก็บของเสร็จก็เล็งเห็นว่าตอนนี้ขนมปังของผมเริ่มน้อยแล้ว ผมจึงมานั่งเริ่มขุดข้าวใหม่ครับ หลังจากที่ผมได้ขนมปังมามากพอแล้ว ผมจึงตัดสินใจที่จะเดินทางออกทันทีเพื่อให้มันไม่เสียเวลาครับ แวะ loot ของที่โปเกมอนเซ็นเตอร์สักนิดหนึ่งครับ การ loot ของโปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีของโปเกมอนมาสเตอร์ครับ พอตกเย็นก็แวะตบเมกาบาชาโมซะหน่อย ด้วย skill อันสุดแรงเหวี่ยงของเจ้าบาชาโม มันจะแลกมากับเลือดอันมหาศาลที่เสียไปจนสุดท้ายมันก็ได้ฆ่าตัวตายครับ ว้ายยังอ่อนหัด ในวันที่ 58 ผมได้เดินทางมาถึงโซนของซาวาน่าเอ็มครับ โดยเป้าหมายของการมาโซนนี้มันก็มีเพียงแค่อย่างเดียวครับ คือการจับเจ้าเซราโอล่าที่เกิดเฉพาะโซนนี้และตอนเที่ยงด้วยซ้ำแต่ว่ามันก็ยังมีตัวแสนรู้แสนเสือกอย่างเจ้าวิธีนี่โผล่ออกมาครับ เฮ้ยเกินไปเปล่ามาอีกแล้ว เฮ้ย นี่ก็อีกตัว นี่ไง แกชื่อวิกทีนี่ใช่ไหม ตายไปซะ หลังจากตบเจ้าวิทีนี่ลงไปได้แล้ว ผมยังมานั่ง AFK เพื่อรอเจ้าเซราโอล่าเกิดในวันที่ 59ถึง62 ครับ แต่ทุกวันก็มีแต่เจ้าวิทีนี่ที่เกิดครับ ผมได้รอมันนานอย่างนานแสนนานแสนนานไม่รู้ว่าตบเจ้าวิทีนี่ไปกี่ตัวแล้ว ผมตบเจ้าวิทีนี่ตัวแล้วตัวเล่าจนถึงวันที่ 62 ตอนเที่ยงครับ ในที่สุดเจ้าเซราโอล่ามันก็ spawn ออกมา เฮ้อเห็นว่ากูชอบแล้วมึงจะเล่นตัวอย่างนี้มันก็ไม่ได้ปะนอกจากจะ spawn ยากแล้วมันยังหายากอีกครับ ผมใช้เวลาหาอยู่พักใหญ่กว่าจะเจอเจ้าเซราโอล่า แน่นอนว่าเจอทั้งทีแต่ผมก็ค่อนข้างผิดหวังนิดหน่อยครับ เพราะมันเวลเพียงแค่ 50 ก็เท่านั้นเอง ผมเลยทำการหยิบ PC ออกมาเพราะว่าหยิบเจ้าเนคอสมาออกมาเพื่อไปงัดกับเจ้าเซราโอล่าครับ และในระหว่างที่ผมกำลังลดเลือดเซราโอล่าอยู่นั่นเอง เจ้าวิกทีนี่มันก็เกิดอีกแล้ว เฮ้ย เกินไปเปล่า ช่างมันช่างมันช่างมันนั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ใน turn ที่ 19 ผมได้ปาบอลใส่เจ้าเซราล่าไปอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความที่ผมนั้นมี skill พระเอกอยู่ในตัวอยู่แล้ว โอ้ก็เป็นบทหลักของช่อง Hamtung ซะอย่าง ผมต้องจับมันได้เป็นธรรมดานะสิ จับเจ้าเซราล่าได้ผมยังตัดสินใจมาค้างที่เจ้าน้ำแข็งแท่งตรงนี้ครับ เพราะว่าผมตัดสินใจว่าจะจับเจ้าคิวเลมอีกตัวหนึ่งแต่ยังไม่ทันไรผมก็มาเจอกับแท่นอัญเชิญเจ้าฟิสเซอร์ซะแล้ว มันก็เป็นหนึ่งในโปเกมอนในตำนานเหมือนกัน ในระหว่างที่ผมรอเจ้าคิวเลมเกิด ผมยังตัดสินใจเอาเจ้าเซคอมออกมาครับ แล้วก็ยัดเข้าแบบ DNA Splicer เผื่อมันจะได้กลายเป็นแบ็คคิวเลมบ้าง ผมจะได้ไม่ต้องมาจับเพิ่มครับ แต่ไปมาก็ไม่มีผล รอไปสักพักเจ้าคิวเลมก็เกิดขึ้นมาครับ ผมเลยตัดสินใจบินไปหาคิวเลมทันที การต่อสู้ระหว่างผมกับคิวเลมมันจึงได้เริ่มต้นขึ้น ผมเปิดมาโจมตีด้วยท่า Behemoth Blade ครับ และมันก็เลือดเหลือเพียงแค่ 0.7%เท่านั้นเอง ลดเลือดได้ก็ไม่ได้แปลว่าจับได้ครับ ผมได้ปาบอลอยู่หลาย turn เลยแหละ ไปไปมามาพอถึงเข้าสู่ turn ที่ 20 ผมได้ปา Ultra Ball ไปหลายลูกจนกระทั่ง มันก็ได้ติดครับ ผมจับเจ้าคิวเลมได้ ก่อนที่จะฆ่าตัวตาย ในวันที่ 64 ผมได้เอาเจ้าเซคอมและเจ้าคิวเลมออกมาครับ เพื่อจะเอามันผสม DNA เข้าด้วยกันครับ พอเขี่ยไปเขี่ยมา มันก็แปลงร่างครั้งแรกไม่สำเร็จครับ แต่ใครจะสนล่ะยังมีครั้งสองอีกนะ ถ้าไม่ได้ก็ค่อยครั้งสามในครั้งที่สองผมก็ได้แปลงเป็นสำเร็จครับ ว้าวโคตรเท่ ยิ่งยืนคู่กันนี่เท่สุดคู่อะจากนั้นผมยังได้เตรียม cobblestone ต่อบล็อกสูงครับ โดยความคิดของผมคือการสร้างบล็อกที่ Deep Ocean ครับ เพราะผมมีเป้าหมายหนึ่งที่จะทำงั้นผมเล่าเลยแล้วกันนะในระหว่างสร้าง โดยเป้าหมายของผมก็คือ การเตรียมวัตถุดิบให้ครบ ในการอัญเชิญเจ้าโปเกมอนตำนานอย่าง Thunder Freezer และ Fire ครับ หลังจากเสร็จผมยังได้รอตอนกลางคืนแล้วมานั่งตกปลาทันทีครับ เฮ้ยเจ้าลาปาสสวัสดี การที่ผมตกปลานั้นผมมีโปเกมอนตัวหนึ่งที่ผมต้องการหาครับ โดยเจ้าตัวนี้มีถึง3ร่างเข้าด้วยกันครับ ไม่ใช่เจ้าเพอรูรูตัวนี้หรอกนะ แต่มันคือเจ้าตัวนี้ต่างหากล่ะ ตัวเล็กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอย่างเจ้ามินิริวครับ แต่มันยังไม่ใช่ ผมต้องการหาร่าง2อย่างนี้ฮาคุริวนี่ ใช่แล้วผมต้องการหาตัวนี้ครับ เพราะเมื่อผมฆ่ามันได้มันจะมีโอกาส 50% ที่จะ drop orb หรือลูกแก้วนั่นเองครับ และเมื่อเราไปผสมกับหินไฟหรือหินสายฟ้า เราก็ได้ orb ธาตุนั้นๆครับ และธาตุนั้นๆเมื่อเราสะสมวิญญาณครบแล้ว เราจะสามารถอัญเชิญเทพได้ วันที่ 65 ผมจึงได้เอาหินไฟผสมกับลูกแก้วทันทีครับ มันจึงได้ลูกแก้วแห่งวิญญาณไฟขึ้นมา แวะจัดเรียงโปเกมอนสักนิดหนึ่งครับ ผมได้เอาเนครอสมาใส่เข้ามาในช่องที่ 6 พร้อมกับตั้งเครื่องฮิลและเครื่อง PC ไว้ที่แถว Sunflower Forest ครับ ก่อนที่ผมจะได้ทำการฟาร์มยาวๆไปครับ ผมได้ฟาร์มบอสฟาร์มโปเกมอนธรรมดาหรือฟาร์มเทพครับ ผมฟาร์มอย่างนี้อยู่หลายวันเลยแหละ พวกเทพจึงได้กลายเป็นกระสอบทรายชั้นดีของผมครับ ผมได้นั่งฟาร์มโต้รุ่งจนถึงวันที่ 66 เลยครับ และในวันที่ 66 เจ้าซาเชียนก็เกิดครับ ผมเลยได้เอาซาเชียนของผมมานั่งตบกระบาลเจ้าซาเชียนที่คาบดาบ และใน 66 ตอนเย็นเจ้าโปเกมอนที่มีชื่อว่าคอสม็อกก็ได้เกิดขึ้นครับ นี่แหละคือตัวที่ผมจะหา ผมให้ท่านผู้ชมดูนี่ไว้ให้ดีนะ ใช่แล้วครับท่านผู้ชมดูไม่ผิด ผมจับเจ้าคอสม็อกได้ภายในแค่ลูกเดียว พร้อมกับตบอาบอกไปด้วยโอ้โห lucky วันที่ 67 ไม่รู้ว่า damage ตัวของผมเบาหรือยังไงครับ ผมใช้เวลาตั้ง 42 turn ในการตบเจ้ายาโดรันครับ แต่ของก็ค่อนข้างเนี่ยคุ้มค่าเลยครับ drop Rare Candy มาอีกหนึ่งลูกพร้อมกับ EXP All ครับ ซึ่ง EXP All นั้นก็คือการแชร์เลเวลให้ทั้งทีมครับ ดังนั้นในวันที่ 68 และ 71 จึงเป็นวันแห่งการฟาร์มเลเวลของผมในการวิวัฒนาการร่างคอกม็อกครับ ผมจะไม่พูดเยอะแล้วกัน ผมเจ็บคอไม่ไหวละ ไม่เอาดีกว่าพูดต่อดีกว่าผมเหงาครับ พอผมฟาร์มไปได้สักพักผมก็ได้รู้ทันทีว่า เจ้าอีเวนต์เท่าของผมมีเคียวไดแม็กครับ ซึ่งเลือดมันจะคูณ 2 ขึ้นมาจากเลือดแต่ก่อน ถือว่าโคตร OP ครับ ถึง damage skill จะไม่เปลี่ยนไปแต่ชื่อท่าเปลี่ยนไปก็เฟี้ยวแล้วแหละ โอเค ช่างมันฟาร์มต่อดีกว่า ในวันที่ 71 กลางคืน ผมได้ตัดสินใจมานั่งแคมป์ที่ Extreme Hill ครับ เนื่องจากตอนนี้ผมฟาร์มมันพอแล้ว พอถึงวันที่ 72 เท่านั้นแหละเจ้าเรควาซ่าก็เกิดขึ้นมา ผมจึงได้รีบๆเอาโปเกมอนเทพจากใน PC ออกมาครับ เพื่อจะไปต่อกรกับเจ้าเรควาซ่า หลังจากนั้นผมจึงได้ขี่เจ้าอีเวนทัลบินไปครับ ผมได้ปาเจ้าไวคิวเลมเพื่อสู้กับมัน แต่ว่า damage ผมกลับแรงเกินไป ผมใช้ Freeze Dry ใส่มันและมันก็ทีเดียวตาย จึงทำให้ผมพลาดโอกาสในการจับเจ้าเรควาซ่า แต่ผมก็ยังเป็นคนที่มีบุญครับ ในระหว่างที่ผมนั่งกินข้าวอยู่จนถึงเย็น เจ้าเรควาซ่าอีกตัวหนึ่งก็เกิดขึ้นมาครับ ซึ่งครั้งนี้ผมตั้งใจที่จะไม่เอาท่าที่แรงมากไปต่อกรกับมันครับ โดยตัวที่ผมเลือกก็จะเป็นเจ้าซาเชียน และเจ้าตัวนี้ก็ยังมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นเรควาซ่าเมกาอีกด้วยโคตรเท่ ภายใน2 turn ผมลดเลือดมันเหลือแค่ 8.6%ครับ พร้อมกับปาเจ้า Ultra Ball จับมันไปเรื่อยๆ ถึงแม้ราวที่ 14 ผมยังจับมันไม่ติด แต่ผมก็ยังมีราวที่ 15 16 17 18 19 20 อีก แต่ว่านะ skill พระเอกอย่างผมอะแค่ 14 ราวก็พอแล้ว ผมจับมันได้ในวันที่ 14 ครับพร้อมกับ achievement เด้ง ผมนี่โคตรจะดีใจเลยล่ะ เวลาจับเจ้าเรควาซ่าได้เนี่ย เอาเรควาซ่าเข้าไปในทีมหลักเลยครับง้าวโคตรเท่ ก่อนที่ไม่นานนักเจ้าเนครอสมาอีกตัวหนึ่งก็ได้เกิดขึ้นครับ ผมจึงได้ตัดสินใจไปจับเจ้าเนครอสมาทันที ด้วยความที่ว่าป่าลูเฟตฟอเรสต์มันค่อนข้างที่จะทึบเลยครับ จึงทำให้ผมยากที่จะตามหามัน ก่อนที่ผมจะไปเจอมันในวันเช้าวันที่ 73 และเจ้าตัวนี้ก็ทำให้ผมรักเลยแหละครับ เพราะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเชื่อง ผมใช้เวลาแค่ 5 ราวเท่านั้นในการจับมัน โอ้ lucky หลังจากจับเจ้าเนครอสมาได้แล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อแล้วครับ ผมได้ขี่เรควาซ่าไปที่ซันฟลาเวอร์ฟอเรสต์อีกรอบหนึ่ง เพื่อฟาร์มเวลเจ้าคอนมอกครับ แน่นอนรุ่นเล็กไม่ชอบตบรุ่นใหญ่ดีกว่า แวะตบมิวทูเวล 86 ด้วยครับ ฟื้นสังขารของตัวเองอยู่พักใหญ่จนไม่นานนักเจ้าคอนม็อกก็ได้แปลงร่างครับ เจ้าคอนม็อกแปลงร่างเป็นเจ้าคอนโมเอมครับ แต่แค่นั้นจะพอเหรอผมถามจริง ผมยังได้นั่งเริ่มฟาร์มต่อครับ นั่งฟาร์มเลเวลทีมของผมไปเรื่อยเปื่อยครับ จนถึงวันที่ 77 เจ้าเซเนอัสก็ได้เกิดขึ้นครับ ซึ่งผมมีวายอย่างเจ้าอีเวนทอลจะขาด X ไปอย่างเซเนอัสได้ไงล่ะครับ ผมยังได้ปาและสู้กับมันไปทันที และเหมือนมันจะเห็นว่าผมมีอีเวนทอลอยู่แล้ว มันจึงยอมให้ผมจับเซเนอัสอย่างง่ายดายครับ ใน turn ที่ 5 เหมือนกันเลย ผมจับเจ้าเซเนอัสได้ใน turn ที่ 5 วู้โคตรเฟี้ยว ก่อนจะมานั่งฟาร์มต่อครับ เหมือนว่าเจ้าคอนโมเอมมันจะวิวัฒนาการเร็วไปครับ ผมลืมดูเลเวลของมันจนมันแปลงร่างครับ โดยร่างที่มันจะแปลงก็กลายเป็นโซกาเลโอครับ ด้วยความเป็นจริงตอนแรกผมกะจะให้มันกลายเป็นลูนาร่าก่อน แต่ผมลืมไปว่ามันต้องแปลงร่างเป็นลูนาร่าในตอนกลางคืนเท่านั้นครับ แต่ไม่เป็นไรโซกาเลโอก็เฟี้ยวเหมือนกัน ด้วยความอยากลองของครับ ผมจึงเอาเจ้าเนครอสมาเข้าไปสิงเจ้าโซกาเลโอทันที มันจึงทำให้ผมได้เจ้าเนครอสมาที่ร่างสิงโซกาเลโอได้ครับ โคตรเท่ แค่นั้นยังไม่พอครับ ผมตัดสินใจมาจับเจ้าคอนม็อกอีกตัวหนึ่งครับ พอตกเย็นของวันที่ 78 เจ้าคอนม็อกก็เกิดขึ้น ผมจึงได้หามันและนั่งปาบอลอยู่พักใหญ่ และในที่สุดมันก็ยอมเข้าบอลผมแต่โดยดีล่ะครับ ถึงจะเสียบอลไปเยอะนิดหน่อยแต่ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ แลกกับประโยชน์ของมันอะหลังจากจับได้แล้วดังนั้น ผมจะขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับ วันที่ 79-82 นั่งฟาร์มคอสม็อกครับ เย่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 แปลงร่างเป็นคอสโมเอมแล้ว ดีใจจัง พอถึงวันที่ 82 ครับ เจ้าคอสโมเอมก็แปลงร่างเป็นเจ้าลูนาล่า ในที่สุดมันก็คุ้มค่าเหนื่อยของผมที่ได้จับมันแล้ว ในที่สุดมันก็กลายเป็นลูนาล่าแบบเต็มตัวสักที ผมได้แปลงร่างเจ้าลูนาล่า และก็มีคนดูแบบตื่นตาตื่นใจของผมด้วยคนครับ ว่าแต่แกใครเนี่ย ในวันที่ 83 ผมได้ตัดสินใจแปลงร่างเจ้าลูนาล่าทันที โดยการให้เนครอสมาเข้าไปสิง ว้าวโคตรเท่ ผมละอย่างชอบเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแปลงกลับสีร่างตะกี้อะเท่ละ เออ นี่สีเยี่ยม ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับซีรีส์ Pixelmon นะครับ โดยซีรีส์นี้นะครับจะมีเพียงแค่ 3 EP เท่านั้น ผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่มี EP ที่ 4 ด้วยความที่ว่าผมทำไฟล์ map ของ Minecraft หายครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมลบไปแล้ว แต่พอผมไปหาวิธีกู้คืนมันก็กลับไม่เจอไฟล์ Minecraft ของผมครับ ผมยังจนปัญญาครับ และนี่ก็คือวันที่ทั้งหมดที่ผมได้ทำมาครับ ขอโทษทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่ทำให้ซีรีส์นี้เหลือเพียงแค่ 3 ตอนครับ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อรอซีรีส์คีเทเคียซีซั่น2 มาแน่นอนละบ๊ายบายครับ เจอกันจุ๊บจุ๊บ